เขาวิพากษ์วิจารณ์เขาไม่ได้ใส่ร้ายเออนะวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่สองตาเอเชียเนี่ยมันไปสัมผัสมานะคะ เอเชียถ้าสายตาถ้าตาไม่ได้สัมผัสมาเอเชียจะไม่พูดนะคะ หลังจากที่เดินออกมาจากตรงนั้นแล้วถ้าไม่ได้สัมผัสไม่ได้เห็นลูกลูกตาจะไม่พูดค่ะนะคะก็รู้ๆกันอยู่พูดดีไม่ดีนะเดี๋ยวก็ จะมีซองปลอมขึ้นมาอีกเหมือนสีกานะคะสีกาก็โอ้โหมีคนไปขู่สีกาว่าจะเจอทออ่าเจอซองปลอม จากคดีทองปลอมกลายเป็นคดีซองปลอมโอ้โห สุดยอดสุดสวิงลิงโกอิโต้บัมนะคะ นะ ในเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งใน ในคดีคดีหนึ่งนะคะมีร้อยแปดพันเรื่องนะทุกคนค่ะคุณวิรศักดิ์ขาสวัสดีค่ะบีเบิร์ด อืม โอ้โหเก่งกันซะเหลือเกินนะคะ นะ ความที่อยากจะเอาชนะผู้อื่นเขาเนี่ยถึงขนาด กล้านะคะถึงขนาดกล้า โกหกแบบหน้าด้านๆเออ นะ ใส่ร้ายกับปานนั้นอืม ขู่กับปานนี้เออแถมมีหนำซ้ำ ซองปลอมก็มาค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องปองป่าย
เหนื่อยใจแทน
คุณบอกว่าเราอ่ะออกมาแล้วนะคะออกไปแล้วก็ไม่ออกอืมนะคะมาวุ่นวายอะไรกับชีวิตเขา แล้วพี่เจก็อยากจะถามเหมือนกันนั่นแหละเออ แล้วคุณมาวุ่นวายอะไรกับชีวิตฉันเออใช่ไหมคะคุณลินลินขา ก็เรามีช่อง นะคะเรามีช่องเรามีปาก อืม เราก็เป็นสื่อเหมือนกันนะคะเราก็อยากจะมา แซมแพรมนะคะเรียกว่าอยากจะมาแซมแพรมอยากจะมาเผือกเรื่องชาวบ้านเขานี่แหละเมาส์มอยหอยสังไปแหละมันมีหมดค่ะมันไม่ใช่แค่มีกลุ่มอ่ายูทูบเบอร์ของพอตอนะคะที่เดียวหรอกค่ะ มันก็มีหมดทั่วโลกนั่นแหละเออ พี่เจก็อยากจะถามอ่าคุณจิลาหมีใหญ่นะคะคุณจิลาหมีใหญ่บอกว่า ออกไปแล้วทำไมบอกแล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูออก ใครมาไล่กูอ่ะ เออ แล้วไม่ถามกูบ้างหรือว่ากูอยากจะออกหรือกูอยากจะเข้าอืมนะ การที่เราออกมาพูดนะคะเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในกลุ่มของ เอฟ ซี พวกเราเนี่ย เออ นะมันเป็นสิทธิ์ของเรานะคะที่เราอยากจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์อืมในช่องช่องของเราเออ นะ แล้ว มาพูดประมาณว่าเราไปเสือกไปวุ่นวายกับเรื่องของเขาทำไม แล้วกูก็อยากจะถามมึงเหมือนกันว่ามึงมาเสือกมาวุ่นวายอะไรกับชีวิตกูเออไม่อยากฟังก็อยากเข้ามาฟังสิคะพอเข้ามาฟังนะคะแล้วก็มาพิมพ์อืมนะมา พิมพ์ต่อว่า ชาวเมืองเขาเนี่ยใครเขาใช้มึงมา นี่แหละเขาเรียกว่าของแท้ ไม่อยากฟังก็ไม่ต้องเข้ามาฟังเออเขาไม่ได้บังคับเขาไม่ได้ไป บีบคอให้มาฟังในช่องของของเขานะ ใช่ไหมคะคุณลินลินค่ะเรามาพูดให้ เอฟ ซี นะคะที่อยู่กับพวกเราฟัง ถ้าคุณไม่ใช่เป็น เอฟ ซี ของพวกเราคุณมาฟังแล้วคุณ เอาเอาเอาคำพูดของเราเนี่ยนะไป
สวัสดีครับ
เออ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 ไปเดือดเนื้อร้อนใจน่ะเขาเรียกว่าโชว์โง่ จริงไหมคะคุณสิริคะเขาเรียกว่าโชว์โง่ อืม มือบอลนะคะ ปากนั่น เขาเรียกว่ามือปากบอลมือคันอะไรเงี้ยหรือว่าปากบอลมือบอลนะพวกมือบอลพวกนี้นะ ถามหน่อยมันมีประโยชน์อะไร มีมีประโยชน์อะไร อืม ไม่ลืมหูลืมตา อย่าโลกสวยสิคะ นะอย่าโลกสวยสิ กระจกเขาก็ยังมีไว้ให้ส่อง นะความผิดกติความผิดปกติของบนใบหน้าของตัวตนเรือนร่างเออถ้าไม่เช่นนั้นเขาจะทำกระจกขึ้นมาทำไมเออ นะ ถ้าไม่อยากให้ใครเขาติเขาชมไม่ไม่อยากให้ใครเขาตำหนิเออ ก็ ทำดูกันสองคนผัวเมียน่ะอืมไปบอกไปบอกเจ้านายนะไปบอกเจ้านายนะคุณจิราหมีใหญ่ ว่าทำกันดูสองคนผัวเมียไป อืม นะพอเราพูดความจริงแล้วรับไม่ได้ค่ะพี่กุลทิพย์ค่ะ เออหลงไหลมันหลงไหลตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ พี่กุลเอ่อพี่กมลทิพย์ค่ะ อ๋อ เนี่ย เอฟ ซี แบบนี้มีเยอะค่ะนะคะภาคหลังนี่ไม่ค่อยเห็นหรอกมีมีเพิ่งมีมาเมื่อวานเนี้ยเมื่อคืนนี้แหละเมื่อเช้ามาตื่นมาเห็นนะ พี่เอเชียไม่ได้ว่า เอ่อ ไปใส่ใจกับคนพวกนี้หรอก เพียงแต่ว่าอยากจะหยิบยกมาพูดนะคะ ก็ ก็ดีค่ะมาต่อคอนเทนต์ให้พี่เอเชียได้ได้มาพูดเนาะ นะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะพี่เอเชียเดือดยิ่งกว่านี้อีกอืม นะ ด่าแม้กระทั่งอวตาร เมื่อก่อนนะแต่เป็นเมื่อก่อนนะปัจจุบันนี้ ไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ ไม่เท่าไหร่เพียงแต่จะมาพูดให้ฟังเฉยๆนะคะมาแอบฟังอืมมาแอบฟังรับไม่ได้ นะคะ คุณก็ไปอยู่ในกลุ่มของพวกคุณ วิพากษ์วิจารณ์นะคะเขาวิพากษ์วิจารณ์เขาไม่ได้ใส่ร้ายเออนะวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่สองตาเอเชียเนี่ยมันไปสัมผัสมานะคะ เอเชียถ้าสายตาถ้าตาไม่ได้สัมผัสมาเอเชียจะไม่พูดนะคะ หลังจากที่เดินออกมาจากตรงนั้นแล้วถ้าไม่ได้สัมผัสไม่ได้เห็นลูกลูกตาจะไม่พูดค่ะนะคะก็รู้ๆกันอยู่พูดดีไม่ดีนะเดี๋ยวก็ จะมีซองปลอมขึ้นมาอีกเหมือนสีกานะสีกาก็โอ้โหมีคนไปขู่สีกาว่าจะเจอทออ่าเจอซองปลอม จากคดีทองปลอมกลายเป็นคดีซองปลอมโอ้โห สุดยอดสุดสวิงลิงโกอิโต้บัมนะคะ นะ ในเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งใน ในคดีคดีหนึ่งนะคะมีร้อยแปดพันเรื่องนะทุกคนค่ะคุณวิรศักดิ์ขาสวัสดีค่ะบีเบิร์ด อืม โอ้โหเก่งกันซะเหลือเกินนะคะ นะ ความที่อยากจะเอาชนะผู้อื่นเขาเนี่ยถึงขนาด กล้านะคะถึงขนาดกล้า โกหกแบบหน้าด้านๆเออ นะ ใส่ร้ายกับปานนั้นอืม ขู่กับปานนี้เออแต่มีหนำซ้ำ ซองปลอมก็มาค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องปองป่าย เออ เขาเรียกว่า แขวนคอตัวเองชัดๆนะคะ มันไม่มีคอนเทนต์จะเล่นจริงคุณลิลิน คนเราอะถ้ามันมีสามัญสำนึกจริงน่ะคุณลิลินขา นะ มันมันไม่ไปเขาเรียกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าไปเบียดเบียนคนอื่นเขาอืม เนี่ยเขาเรียกว่าเบียดเบียนคนอื่นเขาของแท้เออ
อืมจอดตรงนี้กูอีก
อืม
ตีมาที่กูอีก
คือ คือกูอยากจะเอาชนะทุกคนทุกเรื่อง กูอยากจะเอาชนะทุกคนทุกเรื่องอืม เพราะกูมึนกูด้านอ่ะเออนะเพราะกูมึนกูด้าน เพราะว่าสันดานอืมเขาเรียกว่าสันดานมันมันมัน มันเป็นไปแล้วเออ จะมีอะไรล่ะคะ ถ้ามีนะคะคงคงไม่มึน ตึ๊บปานนี้หรอกค่ะ คุณลิลินค่ะ ถ้ามีศักดิ์ศรีนั่นโอ้โห เป็นพี่เชียร์มุดแผ่นดินหนีแล้ว เออเขาไล่ ตั้งไม่รู้กี่รอบ อืม เขาไล่ให้ไปตั้งไม่รู้ตั้งกี่รอบ นะยังอ้างอยู่ อะไรอ่ะ เออยายอันนี้ถ้าไม่ตกมกตกใจ ยังอ้างอยู่นะคะว่าตัวเองเนี่ย เอ่อ ยังรัก และหวังดี และจงรักภักดี เออ นะ ผู้พิทักษ์ที่จงรักภักดีว่าสั่นพี่วีวีขาสวัสดีค่ะ เออ ตลกเนาะ นะ ไม่ไม่ไม่ละอายใจบ้างเหรอ อืม ไม่ละอายใจบ้างเหรอ อันนี้พี่เจก็พูดเรื่อยเปื่อยนะนะคะ นะ คนคนพวกนี้นะ ไม่เคยคบใคร ไม่เคยรักใคร ไม่เคยจริงใจกับใครนะคะ เป็นกิจจลักษณะหรอกอีหลี ถ้าไม่มีประโยชน์ให้เขา ถ้าไม่มีผลประโยชน์นะคะให้เขานะคะ นะ คนพวกนี้นะคะเขาไม่รู้จักเรา คนพวกนี้เขาไม่คบเรานะคะ นะไม่ใช่ไม่คบเราเพราะว่าเราไม่เป็นคนไม่ดีนะเอากูไม่คบมึงหรอกเพราะมึงเป็นคนไม่ดี ไม่ใช่ เพราะเขารู้อยู่ว่า ถ้ามาคบกับเรามารู้จักกับเรานะคะเขาต้อง เขาต้อง เอ่อเขาต้อง คำนวณไว้ละฮะใช่ไหมคะพี่วิวีคะคือคือต้องเป็นเป็น เป็นคุณกับเขาอะนะคะ ถ้าไปไม่เป็นคุณกับเขาเขาไม่มาคบกับเราหรอก อืม คือพูดง่ายๆถ้ามึงไม่มีผลประโยชน์อะไรให้กูกูไม่คบกับมึงหรอก อืมนะคะ